สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แป้งเราพาทุกคนมาเที่ยว Lane Poole Reserve Dwellingup นะคะที่ ดับเบิลยู เอ ในที่สุดเราก็ได้กลับเข้าสู่ธรรมชาติสักทีหลังจากห่างหายไปนานแสนนานนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานกับ vlog แบบเที่ยวตามธรรมชาติในที่สุด เราก็มีคลิป vlog แล้วนะคะอุ้ยบรรยากาศดีมาก ดูดิ เฮ้ย มันเลิศมาก แล้วคือจริงๆวันนี้ตั้งใจใส่เอวลอยมาเพื่อแบบจะถ่ายรูปแบบมีความน่ารักแซ่บๆใช่ปะแต่ว่าหนาวก็เลยเอา jumper มาใส่เหมือนเดิม ไม่รอดค่ะ ก็ไปซื้ออาหารมากิน เขาเรียกว่าอะไร feel feel คล้ายปิกนิกอะไรอย่างนี้ Hi YouTube ว้าโอ้ยทุกคนมันมันมันเขียวแล้วก็สวยมากๆเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวจะให้ดูวิวเลิศมากตาดาสวยมากเดี๋ยวไปเติมลิปแล้วก็กินข้าวก่อน นี่ที่เราซื้อมาอันนี้เป็นเคอรี่ลักษะแล้วก็อันนั้นเป็นอะไรนะแม่ที่แม่ซื้อมาน่ะ
Mongolian beef noodle
Mongolian beef noodle แล้วก็มีข้าวด้วยนะคะ ดูวิวสิ สวยมาก นี่เขามีบันไดให้เราเดินลงไปด้วยแต่เรายังไม่เดินลงไปตอนนี้ ว้าว นี่วิวโดยรอบเห็นไหม สวยมาก แล้วเราก็นั่งกินข้าวกันตรงนี้ Just waiting ดีนะเอา jumper มา
อืม
Climb trees. It's the climbing tree in Dwellingup, remember?
อืม
From here.
Not today มัน
อืม
ผัดหมี่นะแม่อันเนี้ย
อืม
แต่ว่ามันเส้นเส้นขนมจีนผัด
ข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เปียผมเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปเดินกัน ดูดิ ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบ เป็นน้ำเขาเรียกว่าอะไร เป็นบ่อน้ำแอ่งน้ำ ว้าว
What did you see on the floor?
เย้สวยมาก น้ำมันขึ้นดูดิ แล้วคือที่เราใส่มาคือเป็นรองเท้าสีขาวนะคะ แล้วก็กระโปรงยีนค่ะ เออ คือไม่ค่อยจะเข้ากันกับสถานการณ์เท่าไหร่นะ แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดทุกคนดูต้นไม้ต้นนี้มันสวยมาก แบบน้องมีดอกสีขาวใจกลาง ใจกลางต้นไม้ ดูความสวยของเขาสิคะวูสวยมาก ดูดิ สวยมาก
มาดูป้าปู่ เร็ว
สวยมาก นี่ไงเมื่อกี้เรากินข้าวกันอยู่ตรงโน้น แล้วเราก็เดินอ้อมมา แล้วเราก็มาตรงนี้ อุ้ย หนาวมากแล้วคือเมื่อกี้ ถอดเสื้อถ่ายรูป เราสู้มากค่ะ อากาศหนาวแต่เราสู้มาก แล้วตอนนี้คือกลับมาใส่เสื้อเหมือนเดิม โอ
I don't know how to gamble.
้ ว้าว สวยมาก
Oh my god. Can I put my foot down there?
จะไปเดินสำรวจข้างในกันนะคะ นี่เราจะเดินเข้าไปสำรวจข้างในตรงนี้ว่าแบบมันมีอะไรยังไงบ้าง
ในแผนที่
โอ้ย
อุ้ยแดดมา อุ้ยดูแดดมาดิ แดดมาแล้วสวยเลยอ่ะ
พี่แป้งพี่แป้งเห็นไหม
ดูดิ คือตรงนู้นอ่ะมันแบบมันมีมันเป็นป่าสนที่เราแบบเพิ่งอัดวิดีโอตอนเราขับมากันอ่ะ
แมน
สวยมาก เห็นป่ะ อุ้ย ธรรมชาติอลังการไม่ไหวแล้ว
I think it's eighteen kilometers.
และนี่ก็ คือที่ที่เราจะเข้าไปสำรวจ สำรวจป่ากันค่ะ โอ
I think there's like twenty.
้
You're gonna get your shoes done.
นี่ค่ะเดิน
เฮีย
follow your sister.
วันนี้คือเราสู้ชีวิตมากทุกคน จะเมาส์ให้ฟังคือตื่นไปทำงานตั้งแต่ตีสี่ เสร็จงานตอนสิบเอ็ดโมง แล้วเราก็มาสำรวจป่าต่อเลยค่ะ ใช้ชีวิตได้คุ้มมากแล้วก็สุดมากจริงๆ โอ้ ฝนก็คือจะมาแล้ว และนี่ก็คือเป็นห้องน้ำทุกคน ห้องน้ำก็คือกลมกลืนมากๆ สร้างไม่ให้โดดออกมาจากต้นไม้ ธรรมชาติ
Every hour, every minute, every
ความธีมนี้ ฝน ฝนจะมาแล้วทุกคนเห็นฟ้าไหม คือเมื่อกี้แดดมาแล้วตอนนี้ก็คือมืดสลับวนกันไปทุกๆห้าถึงสิบนาที แล้วตอนนี้ก็คือแบบ ลมแรงเวอร์ กลับค่ะทีนี้ มาเดินถ่ายรูปพอหอมปากหอมคอแล้วก็กลับ
ฉันต้องตัดสินใจซื้อรองเท้าเดินป่าแล้วนะ
เออ ถ้าเราจะเดินบ่อยขนาดนี้ เห็นไหม แดดมาอีกแล้วค่ะทุกคน
ทุกคนคะอันนี้คือดอก Golden Wattle นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติออสเตรเลียเลย ซึ่งเป็นดอกที่ทนแดดทนฝนทนสภาพอากาศที่ออสเตรเลียได้ดีที่สุดนะคะ มันก็เลยเป็นดอกไม้ประจำชาติของที่นี่ ซึ่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย คือแบบเราจะเห็นได้ง่ายมากๆ คือแบบน้องก็คือเหลืองอร่ามสุดๆเลย แล้วแบบมันสวยมาก จะเป็นดอกผู้เล็กๆ ดอกช่อเล็กๆ แล้วแบบพอมารวมๆกันอะ คือมันสวยอร่ามแบบเหมือนทองแบบเหมือนดอกทองอะ ดอกที่แบบเป็นทองเล็กๆอะ มันน่ารักมากเลยทุกคน ดูดิ สวยเนาะ เหมือนต้นทองอะไรอย่างงี้เลย
เดินสำรวจต่อค่ะ บอกจะกลับบ้านระหว่างทาง
นี่ค่ะเธอจะมาได้ไหม
ถอดเสื้อแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายรูป
Oh, okay.
อุ้ยระวัง แล้วรองเท้าฉันสีขาวด้วยนะ โอ้ ดูดิ อ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป ตามคุณแม่นะคะ สวยมากโอ้ ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ สวยแบบ ถ้ามันเป็นฟองแบบนั้นแป้งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ แต่มันสวยมากยะ ดูดิ ดูว่าข้างหลังนี่เหมือนก้อนเมฆเลยอ่ะ มองเผินๆอ่ะ อ่ะ กลับกันค่ะ รูปเยอะมาก แล้วแบบโอ้มันสวยมากอะดูดิ อุ้ยผมเผา ไม่ ผมหิ้วของมาแบบแล้ว คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย